สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot นะคะ วิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็เป็นพลังงาน Random ที่หลาย ๆ คนชอบดู แล้วก็มีคนที่ชอบติดตามดู Random เหล่านี้อยู่เสมอนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือว่าผู้ติดตามใหม่นะคะยินดีต้อนรับมากๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้ไว้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งเปเปอร์นะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ตามนี้ KHAIDOZ ตามนี้ที่ไข่มีไว้ให้นะคะ ก็คนที่แอดมาหาไข่ขอ คนที่มีความประสงค์ที่อยากจะดูดวงหรืออยากจะจองวอลเปเปอร์ก็คือถ้ารู้สึกว่าพร้อมอะไรเงี้ยก็แอดมา ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังลังเลไม่พร้อมหรืออะไรแบบนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ รอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยแอดมาเนาะทีนี้อ่ะโอเค พลังงานนะคะไพ่ในวันนี้ก็ไม่เสียเวลามาดูพลังงาน energy กันซิว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรบ้างนะคะ มาดูกันสำหรับใครที่ก็คือถ้าผู้ติดตามใหม่ ๆ ก็ไข่ก็จะประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าตอนนี้มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับลิงก์ใหม่ที่เป็นเหมือนเครื่องมือผู้ช่วยของ YouTube อะไรแบบเนี้ยให้กับครีเอเตอร์ให้กับยูทูบเบอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะก็มันจะมีลิงก์อยู่ข้างหลังก็คือช่องของไข่ไข่จะพยายามให้ลิงก์เนี่ยมันชื่อมันสั้น เวลาที่อย่างเช่นใครจะค้นหาเราหรือว่าจะบอกต่อใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะได้สั้นๆ ก็คือช่องของไข่ไข่ก็จะตัดคำว่า star กับ tarot มา แล้วก็เป็นลิงก์ที่อยู่เป็น URL ลิงก์ข้างหลังนะก็ที่ไข่มีประชาสัมพันธ์ไปนั่นแหละ ก็เพิ่งทำเลย <laughs> เพิ่งไปตั้งค่ามาอ่ะโอเคนะคะ ก็มาดูพลังงานกันหน่อย Energy พลังงานของ Soulmate ในคลิปนี้ พลังงานรัก Soulmate ในคลิปนี้ Energy เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานรัก Soulmate ของพวกคุณกับ Soulmate ของคุณ พลังงานรัก ระหว่างคุณกับ Soulmate ตรงนี้ พลังงานรักเป็นอย่างไร ขอดูหน่อย Energy ไพ่แบบสวยมาก ไพ่สวยมาก คือต้องบอกงี้ว่า คลิปนี้เป็นคลิป soulmate ไพ่นี้ขึ้นมาแล้วเป็นคือไข่ไม่ได้ใช้ไพ่เยอะแยะอะไร เออ แล้วก็จะบอกว่าไพ่ในกองน่ารักด้วย มีเคมีด้วย คือพลังงานตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นคนสองคน มันเป็นพลังงานที่มี strong connection strong attraction ก็คือมีเคมีต่อกันสูงมากๆ strong magnetic strong connection strong attraction ก็คือเคมีที่มันเยอะมากๆ แรงดึงดูดที่มีต่อกันมากๆ เสน่ห์ที่มันมีแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเหมือนเป็นแม่เหล็กที่ดึงต่อกัน มากๆเลยสำหรับพลังงาน soulmate ในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอแล้วหรือใครบางคนที่รอการเจอ soulmate อยู่ก็ตาม Energy มีไพ่ค่ะต้องบอกตรงเลยนะว่าคนที่ลิงก์กันกับคลิปนี้แล้วไพ่แบบนี้ขึ้นน่ะหมายถึงบางท่านที่พลังงานลิงก์ Energy นี้หมายถึงพวกคนที่เป็น True Love ที่เจอกันแล้วในช่วงชีวิตใกล้ๆของพลังงานคลิปนี้ด้วย นะคะ แล้วก็ <laughs> ไพ่สวยไพ่สวย This is the romance of a lifetime มีพลังงานของ the one soulmate อยู่ตรงนี้ นะ ใครที่ยังไม่เจอหรือคนโสดหรือคนที่รอรักรอใครก็ตามมารับพลังงานบวกด้วยอิทธิพลไพ่ True Love นี้นะคะ ไหนมาดูพลังงาน Energy Soulmate ในคลิปนี้หน่อยว่าไพ่ Tarot จะโชว์อะไรบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานรัก ของคุณกับ Soulmate หน่อย พลังงานรักของคุณกับ Soulmate พลังงานเป็นอย่างไร ขอดูไพ่หน่อยค่ะ พลังงานรักของคุณกับ Soulmate พลังงานรักของคุณกับ Soulmate พลังงานรักของคุณกับ Soulmate เป็นอย่างไร พลังงานรักของคุณกับ Soulmate พลังงานเป็นอย่างไร ขอดูหน่อย พลังงานรักของคุณกับ Soulmate Energy เป็นอย่างไร พลังงานรักของคุณ โอ้ว้าว พลังงานรักของคุณกับ Soulmate พลังงานรักของคุณกับ Soulmate พลังงานรักของคุณกับ Soulmate Energy นี้พลังงานเป็นอย่างไร โอ้ my god ไพ่ใหญ่หมดเลย พลังงานรัก Soulmate ในคลิปนี้ Energy เป็นอย่างไรคะ ขอดูหน่อย ว้าว ฮู้ พลังงานรักของคุณกับ Soulmate ในคลิปนี้ Energy เป็นอย่างไร ว้าว ว้าว Oh my god คือ energy ตรงเนี้ยใครมีความรู้สึกว่าอย่างนี้นะคะ บางท่านคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ เป็นการผสมมังกรหรือคุณดีกว่าใครที่เป็นชาวธาตุดิน หรือคุณเป็นแบบพลังงานพวกแบบดินดินแล้วรอใคร หรือเป็น energy อย่างเช่นที่พลังงานตรงเนี้ย อาจจะมองอย่างนี้นะ ไพ่นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มี energy movement หรือพลังงานการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะช้าไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะแล้วก็ไพ่ตรงนี้เนี่ย energy นี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านตรงนี้คุณต้องการพลังงานรักที่รู้สึกว่าเป็น soulmate ที่ปลอดภัย เป็น soulmate ที่รักคุณจริง ๆ เป็น soulmate ที่รู้สึกว่าถ้าคุณจริงใจถ้าคุณรักใครแล้ว คุณต้องการพลังงานแบบนั้นเหมือนกัน และพลังงานตรงนี้มีใครบางคนที่ตัวคุณเองจะอาจจะเป็นคนที่จริงใจ หรือเป็นคนที่ซื่อสัตย์หรือเป็นคนที่หมายความว่า มีความรักแล้วก็ให้คุณค่ากับมัน หรือพยายามที่จะทำให้มันดี หรือซื่อสัตย์จริงจังจริงใจอะไรแบบเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันพลังงานตรงนี้มี energy นี้ค่ะ พลังงานในวันนี้มีไพ่ใหญ่อยู่3ใบที่อยู่ในตำแหน่ง ลายตรงกลางเลยไพ่มีพลังงาน The Fool ใครมีความรู้สึกว่าพลังงานรักของบางท่านในคลิปนี้อยู่ในช่วงจังหวะของการที่ต้อง set zero บางอย่าง set zero ในไพ่นี้หมายถึง energy อย่างเช่น รอการเริ่มต้นใหม่ new beginning รอการกล้ากับเผชิญอะไรบางอย่างมีความรักเป็นอะไรที่ท้าทายต้องบอกอย่างนี้นะชีวิตหลาย ๆ ท่านที่ดูหรือว่าลิงก์กับคลิปนี้ พลังงานรักยังเป็นเส้นทางที่ท้าทายในชีวิตคุณอยู่ ยังมีอะไรที่รู้สึกว่า คือต้องบอกนี้เลยไพ่ทั้งหมดในวันนี้มันเป็น energy ที่แบบว่าใครบางคนยังไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัยในความรักสักเท่าไหร่ ใครบางคนที่ รอพลังงานรักแท้หรือ soulmate ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะมีการเริ่มต้นที่ดีหรือกล้าที่จะเริ่มต้นที่ดี แล้วมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้ โดยที่บางครั้งคุณอาจจะเหมือนแบบว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของ toxic relationship ผ่านความเสียใจหรือในช่วงใกล้ๆแบบนี้ด้วยเพราะอะไรไพ่ในวันนี้มี energy นี้ค่ะ Devil ใครจะบอกว่าบางท่านตรงนี้เป็นพวกพลังงานที่เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ ต่างประเทศต่างชาติต่างอะไรแบบนี้ หรือเป็น energy ของคนที่แบบว่ามีพลังงานความสัมพันธ์ในสถานที่ใครบางคนแบบรอใครเดินทางหาคุณ หรือคุณอยากเดินทางหาใคร หรือเป็นคู่ที่แบบบางทีแบบอยากที่สามารถที่จะเจอกันได้ คู่บางคู่มีพลังงานที่มีเหมือนคล้ายๆกับ sexual connection หรือเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เสน่หา ไฟรักอะไรแบบเนี้ยมันมีพลังงานอยู่ตรงนี้ บางทีบางคนบางคู่เป็นแบบนี้ด้วยก็คือ คุณหรือใครบางคนตรงนี้มีพลังงานอะไรสักที่เป็นอย่างเช่นพวกรักจริงเกลียดจริง พลังงานตัวนี้มี energy บางท่านที่แบบเป็นพวกอิทธิพลอดีตในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่ง เป็นพวกพลังงานที่ตัวคุณอาจจะมีพันธะกับใคร หรือคุณเกี่ยวข้องกับใครที่มีพันธะกับบุคคลหรือสิ่งอื่น ๆด้วย และ energy นี้ยังหมายถึงเหมือนคล้ายๆกับคู่รักบางคู่ที่มันมีในเรื่องของกรรม อุปสรรค Karmic Karma Relationship ความ toxic relationship อยู่ตรงนี้ บางคนอยู่ในช่วงใกล้ๆนี้เลย หรือบางคนเป็นอดีตที่ผ่านมาในระยะหนึ่งเลยนะคะ เออ มีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้แน่นอน เป็นพลังงานของบางคนที่อาจจะต้องเจอหรือผ่านอะไรอย่างเช่นว่า เกี่ยวข้องกับใครที่เป็นลักษณะที่ ไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่ได้จริงใจ ไม่ได้จริงจัง หรือเป็นคนที่ทำผิดอะไรบางอย่างอย่างเช่นผิดศีลผิดอบายมุขหรืออะไรก็ตามเป็นลักษณะแบบนี้ได้ด้วย อาจจะเป็นในอดีตที่ผ่านมาเพราะไพ่มันอยู่ตำแหน่งที่เป็นไพ่ก่อนหน้า แล้วก็อย่างที่สำคัญคือไพ่ในวันนี้ของคุณน่ะ อิทธิพลพลังงานนี้มีไพ่นี้ด้วยค่ะ พลังงานนี้ไข่ต้องบอกตรงเลยว่า energy แบบนี้ พลังงานของพวกคุณบางท่าน ให้ระวังในเรื่องอะไร คือบางเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงใกล้ๆแบบนี้สำหรับบางท่านก็ไม่เป็นไร อะไรที่มันเกิดช่างมัน แต่ energy นี้ไข่จะพยายามเหมือนแบบว่าให้เป็น guideline เพราะไพ่มันยังขึ้นอยู่ก็คือ หลายๆคนตรงนี้ที่ลิงก์กันกับไพ่เหล่านี้คือระวังอะไรที่เป็นในเรื่องของอย่างเช่น ความโกหก การหลอกลวง ความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่จริงใจ ไม่จริงจัง พลังงานที่เป็น energy จังหวะที่มันไม่ใช่ของคู่รักแท้บางท่านตรงนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ คือ ความที่ว่าไพ่ในวันนี้หลักๆในวันนี้คือมันไม่ได้มีไพ่เหรียญในไพ่5ใบหลัก แต่ไพ่ในกองมันมีอัศวินเหรียญซึ่งมันหมายถึงใครบางท่านตรงนี้คุณบางคนคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เป็นรักแท้ที่อาจจะเป็นลักษณะของใครต้องมองอย่างนี้ว่ารักแท้บางคู่เนี่ย มีอุปสรรคมีกรรมมี อะไรที่เป็นขวากหนาม หรือเป็นอะไรที่เป็น บททดสอบแห่งรักแท้เยอะมาก เพราะฉะนั้นพอมันเป็นไพ่วันนี้ที่มีพลังงานรักแท้อยู่ในไพ่ soulmate ในวันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง intense ตรงที่ว่าไพ่หลาย ๆ ใบเนี่ย มันอยู่ในช่วงของการที่ ทุกๆอย่าง มันเป็นรอวันพิพากษารอวันตัดสิน ใครที่ทำดีก็จะได้สิ่งดีๆเกิดขึ้น ใครที่ทำไม่ดีมันก็จะมีอะไรที่ pay back หรือตอบกลับนั่นเอง ทีนี้ไพ่ในวันนี้ energy มีไพ่ใหญ่ใบหนึ่งนอกจาก The Fool กับ Devil ที่เป็นไพ่ใหญ่แล้วไพ่ในวันนี้มีไพ่นี้ค่ะ แล้วมาอยู่ในตำแหน่งข้างหน้าด้วยเพราะฉะนั้น energy นี้คืออะไร และดูไพ่ตรงนี้ของคุณไพ่สองใบนี้พลังงานตรงข้าม แล้วก็เป็นพลังงานที่อยู่คนละตำแหน่งตรงข้าม และที่สำคัญคือ พลังงานนี้มีอิทธิพลของรัก soulmate รักจริงรักที่เป็นคนที่ใช่อยู่ตรงเนี้ยที่เป็นพวกพลังงานที่แบบว่า คู่รักที่ตัดกันไม่ขาด คู่รักที่ต้องมีปัญหาอุปสรรค คู่รักที่บางคู่ต้องมีในเรื่องของการอย่างเช่น ใครต้องผ่านช่วงเวลาที่ใครไม่จริงใจกับเรา ใครที่ต้องผ่านในเรื่องของ ความผิดหวังหรือเหมือนคล้ายๆกับคู่ที่ตัดขาดกันได้ยากอยู่ตรงนี้ energy ตรงนี้มีบางท่านตรงนี้ที่ยังมีการรอพลังงานคนบางคนกลับมาด้วยอิทธิพลนี้เลย และด้วยอิทธิพลนี้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันบางท่านตรงนี้คุณอาจจะต้องปล่อยรอฟรีปล่อยชิลกันในเรื่องของความรักก่อน อะไรที่เราลันลาหรือสละแบบว่าสละความทุกข์สละความคาดหวังสละความเสียใจ เอากองไว้มุมหนึ่งก่อน แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณ แล้วก็ลันลาแล้วก็ เขาเรียกว่า เหมือนคล้ายๆกับ อย่าเพิ่งไปอะไรมาก อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปเครียดมาก อย่าเพิ่งไปทุกข์มาก อย่าเพิ่งไปคาดหวังมากอะไรแบบนี้ รอการเริ่มต้นที่ดี พอไพ่ในวันนี้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาถึง 3 ใบใน 5 ใบ และเป็นลายตรงกลางหมดเลย และเป็นไพ่ใหญ่ที่ค่อนข้างจะ คือพลังงานอะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี หรือยังใน moment แบบนี้มันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นไพ่ในวันนี้มี energy นี้ด้วยอัศวินถือไม้เท้าบางคนคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคุณเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นเมษสิงห์ธนูได้ด้วย นะคะคุณเป็นพลังงานชาวมังกรได้ด้วย หรือคุณเป็นชาวมังกรที่ดีลกับใครบางคน คุณเป็นชาวกุมภ์ได้ด้วย หรือคุณดีลเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นชาวกุมภ์และรวมถึงชาวที่เป็นธาตุลมชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานไพ่แบบนี้ต้องมองตรงนะ คือใครบางคนอ่ะ คุณอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับเจอใครหรือว่าในช่วง moment แบบนี้ยังต้องดีลกับใครสักอย่างเช่นว่า รักบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะมีคนรัก บางท่านตรงนี้คุณอาจจะมีคนรัก แต่หมายให้กับว่า ความรักของคุณกับใครบางคน คุณยังรู้สึกว่า คุณยังไม่สามารถที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ฉันมั่นใจแล้วว่าคนคนนี้แบบ มีฉันคนเดียวหรือว่าจบที่ฉันเหมือนคล้ายๆกับหยุดหยุด เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบหยุดหยุดอะไรนะ <laughs> หยุดตรงนี้อะไรที่หยุดกับหยุดหยุดหยุดแค่เธออะไรแบบเนี้ยเออ พลังงานมันยังไม่ได้แบบว่า มันยังไม่ได้มีไพ่ในลักษณะแบบนั้นในวันนี้ และที่สำคัญไพ่นี้คืออะไร พลังงานตรงนี้อาจจะเป็นตัวพวกคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานพวกคุณที่แบบมีใครแบบนี้ในชีวิตที่ผ่านมา หรือในช่วงใกล้ๆแบบนี้คือ คนที่ยังรู้สึกว่ายังเป็น player เป็นเหมือน playboy ได้ หรือเป็น playgirl ได้หรือไม่ให้กับว่า มันไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะของคนที่เจ้าชู้หรือว่าแบบเขาเรียกว่าคาสโนวีคาสโนวาแบบเต็มประตูขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าพลังงานตรงนี้เป็นอะไรที่ รักมันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้นิ่ง ยังไม่ได้ปลอดภัย ยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรักที่แบบมี commitment แบบ long term หรือรักแบบระยะยาวกับใครบางคนขนาดนั้น หรือใครบางคนรู้สึกว่า คุณอาจจะต้องการรักระยะยาวกับใคร ใครที่อยู่ในใจคุณในการดูคลิปนี้ แต่บางทีแบบพลังงานตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า พยายามมองในแง่ดีไปก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากอะไรแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมาก เออ มันยังมี energy ของการที่ขอให้รอคอยแบบว่าพลังงานดีๆ จังหวะดีๆ แล้วก็รอการเริ่มต้นดีๆ เพราะว่าด้วยความที่อิทธิพลในวันนี้ไพ่พอมันมีเจ็ดดาบกับ Devil อะไข่ไม่ค่อยชอบเลยที่สำคัญคือจะบอกว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่หลายๆท่านตรงเนี้ยถ้าพลังงานมันเป็น energy อื่นนอกเหนือจากพลังงานรักด้วย อันนี้ขอแทรกนิดนึง พลังงานตรงเนี้ย หลาย ๆ ท่านในคลิปนี้โดยเฉพาะพลังงานนี้เลยนะ คือพยายามเหมือนให้แบบว่า ใครบางคนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณมีเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตร หรือมีบุคคลในชีวิต หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์แบบชู้สาว ถ้าคุณรู้สึกว่ามีแล้วไม่ดี หรือมีแล้วแบบไม่จริงใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว หรือจะเป็นคนรัก หรือจะเป็นใครก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ดี มันไม่จริงใจจริงจังกับเราแบบ ใครที่แบบเป็นพวกขี้อิจฉา ใครที่เป็นพวกแบบขี้โกหก ใครที่เป็นพวกแบบไม่จริงใจจริงใจ แค่แบบเดินชิวๆหล่อๆสวยๆแล้วก็ตัดไปแค่นั้นเองค่ะ คือ อันนี้สิ่งที่ไข่ต้องการจะบอกหรือว่าเสริมให้ตรงนี้ด้วย เพราะไพ่มันมี energy ที่เป็นไพ่ลักษณะของ jealousy อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ไพ่ unfaithful ไพ่ lies อยู่ตรงนี้ ด้วยอิทธิพลไพ่นี้อะนะ เพราะฉะนั้นช่างมัน ช่างมัน ไหนไข่ขอดูพลังงานนี้หน่อย ไพ่นางฟ้าต้องการจะบอกอะไรกับคลิปนี้บ้าง พลังงานนางฟ้าต้องการจะให้คำตอบอะไรกับความรักสำหรับคลิป soulmate ตรงนี้คะ ใครมีความรู้สึกว่าพลังงานของบางคู่รักตรงเนี้ย โดยเฉพาะพวกคู่ที่รอการกลับมา มีเปอร์เซ็นต์ของความเป็นคู่ที่เป็นรักแท้ที่มีอุปสรรคกันสูงมากๆในระดับหนึ่ง หรือเป็นพวกคู่รักแท้ที่แบบว่า เขาเรียกว่าตัดกันไม่ขาดสำหรับบางท่านตรงนี้ค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยนะไพ่ต้องการจะบอกอะไร ไพ่มี improving health แล้วก็มี improving health healthy meditation brings answer นะคะ meditation bring answer ก็คือ ทำจิตให้นิ่ง ทำจิตให้สงบ meditation bring answer หมายถึงบางครั้งในเรื่องของการพัฒนาจิต การบำรุงจิตใจ และที่สำคัญไพ่มาในทางเดียวกันด้วยคือ การที่คุณแบบ improving health หรือในเรื่องของ meditate มันคือในเรื่องของสภาพจิตใจ การดูแลและปรับสภาพความรู้สึกของ โดยเฉพาะใครที่ดูคลิปนี้แล้วคุณผ่านอะไรหรืออยู่ในช่วงใกล้ๆที่รู้สึกว่า คุณยังรู้สึกไม่โอเค หรือสภาพสุขภาพจิตในเรื่องของความรักยังไม่ดี พยายามเหมือน reboost หรือเหมือนแบบ ไม่เป็นไร ฟื้นตัวเองขึ้นมา อะไรแบบเนี้ย ฟื้นตัวเองขึ้นมา ถ้าใครที่เหมือนแบบว่ามา drain พลังงานคุณ แปลเป็นไทยง่ายๆเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น feel แบบ ใครที่มาแบบ ดึงคุณต่ำในเรื่องของความสัมพันธ์ ใครที่แทนที่มีความรักมีความสัมพันธ์แล้วจะสุข ใครที่บางคนกลายเป็นว่าทำให้อีกคนนึงทุกข์ทำให้พวกคุณทุกข์หรือทำให้พวกคุณเสียสุขภาพใจสุขภาพจิต ช่างมันแล้วดึงตัวเองขึ้นมาค่ะนะคะ ดึงตัวเองขึ้นมาแล้วก็ในเรื่องของพลังงานนี้ใครบางคนที่มาในทางอย่างเช่นธรรมะธรรมโมทางศาสนา หรือไม่จำเป็นต้องธรรมะธรรมโมก็ได้เป็นเหมือนแค่ มาในทาง เซนส์แบบ บำบัดกำหนดจิตนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตาม หลาย ๆ ท่านจะได้เห็นอะไรหรือได้รู้สึกอะไรหรือได้คำตอบอะไรดี ๆ มาจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะใครที่ทำอยู่แล้วขอยิ่งทำขึ้นไปใครที่เป็นอย่างเช่นพวก นั่งสมาธิสวดมนต์จะดีมากๆนะคะ จะดีมากๆ ทีนี้ เพราะด้วยความที่ว่าอะไรรู้ป่ะไพ่ของคุณในวันนี้สองใบนี้ค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่แบบว่า บางคนอะยังมีอุปสรรค ยังมีในเรื่องของ toxic ในดวงรักของบางท่านอยู่ต้องบอกแบบนี้เลย มันเลยไพ่เนี่ย มันเลยมี energy ของไพ่ meditate แล้วก็ไพ่ improving health อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะโอเคไหนขอมาดูพลังงานของไพ่นี้หน่อย ขออนุญาตใช้ไพ่ Lover หน่อย โอ้ว้าว เอเดนกรีดอยู่ในห้องนอน มีความสุขมาก ขอดูพลังงานนี้หน่อย พลังงานรัก soulmate ในคลิปนี้ energy เป็นอย่างไร อ่ะโอเค ไพ่นี้ต้องการจะออกมา เพราะฉะนั้นไข่ก็จะออกมาให้ โอเคนะ ดูนะ ไพ่มีพลังงานมี surrender ค่ะ surrender คือ At time we must surrender the old before something new can enter our lives. Let go and all will work เนี่ย พลังงานชัดมาก ๆ คือ เราแค่ต้องยอมรับความจริงกับในปัจจุบัน เออ บางสิ่งบางอย่างอะไรที่ดีๆ มันจะสามารถเข้ามาในชีวิตได้ ถ้าเรารู้สึกปล่อยวาง หรือมีความสุขกับปัจจุบัน และยอมรับอะไรในปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน ในกองไพ่มี It's important right now to take a step back and spend some time alone instead of placing your focus on another. Now this is the time to give to yourself. พลังงานนี้หมายถึงช่วงนี้เป็นเวลาที่สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะกับการที่เราจะต้องถอยมา มีเวลาบางอย่างได้คิดได้ทบทวนได้อยู่กับตัวเอง และที่สำคัญโฟกัส มุ่งไปในเรื่องของความรู้สึกตัวเอง จุดมุ่งหมายตัวเอง เป้าหมายชีวิตตัวเอง เรารู้สึกยังไง ถ้าเราทุกข์ยังไง ให้เราอยู่ในจุดที่เราไม่ทุกข์ ถ้าเราอยู่ตรงไหนแล้วสุข ให้เราอยู่แล้วให้เราอยู่ในที่ที่เราสุข หรืออยู่กับใครแล้วเรารู้สึกสุขอะไรแบบนี้นะคะอาไข่เอาพลังงานบวกๆมาให้นิดนึงปิดท้าย ขอดูข้อความหน่อยว่า ข้อความจาก soulmate มีพลังงานอะไรมาให้คุณตรงนี้ soulmate โอเค พลังงานมี You make me believe in soulmate พูดให้มัน cover หรือครอบคลุมนิดนึงสำหรับตรงนี้นะคะ ใครที่เป็น energy ที่เป็นพวกคู่รัก soulmate กันที่คบกันปกติดีๆ ไม่ได้มีพลังงานแย่ๆหนักหน่วงอะไร ส่วนมากก็คือคนที่มาดูคลิปพวกดูดวงดูอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณมีรักที่สุขดีแล้ว คุณจะไม่ค่อยมาดูหรอก เออ อันนี้ตามหลักเลยนะ เออ แต่พลังงานตรงนี้ไข่จะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าใครที่มีพลังงานที่โอเค แล้วพลังงานนี้ลิงก์กับพวกคุณหมายถึง คุณมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกเชื่อกับพลังงาน soulmate เชื่อกับในเรื่องของ soulmate หรือเชื่อว่าพลังงานของเรากับใครบางคนเป็น soulmate ต่อกัน แล้วมีพลังงานนี้ด้วย You are captivating ก็คือมีใครบางคนที่จะรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยคุณน่ารัก หรือคุณรู้สึกใครว่าใครน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ energy ตรงเนี้ย ต้องบอกแบบนี้ ในวันหนึ่งอะค่ะ เมื่อมันผ่านทุกอย่างไปได้ แล้วมันมีวันพิพากษาตรงนี้ที่ให้สิ่งดีๆ หรือให้คำตอบกับคุณเมื่อดวงคุณเปิด แล้วเป็นการดึงพลังงานของรักที่เป็น soulmate true love เกิดขึ้นเข้ามา และไพ่นี้มีอิทธิพลของอดีต ต้องบอกอย่างนี้นะไพ่นี้เป็นอิทธิพลของคู่รักที่เป็นคนที่ใช่ที่เป็น soulmate ที่เป็นรักแท้ true love ที่เป็นอดีตที่รอการดึงกลับมา เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการดึงกลับมาในเวลาที่ใช่ มันจะทำให้คุณกับตัวเขาได้รู้สึกหรือเชื่อมั่นถึงพลังงานจักรวาลหรือเชื่อมั่นถึงพลังงานของความเป็น soulmate ของกันและกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปอื่นมาให้อีก มีคนร้องไห้อยู่ในห้องนะคะ โอเค เรียบร้อย ก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ